อาชีวะสร้างชาติ เป็นพื้นฐานในการสร้างประเทศ ถ้าเด็กเรามีทักษะในการเรียนทักษะในเรื่องช่างอุตสาหกรรมต่างๆทุกช่างนั่นแหละ มันก็จะเป็นพื้นฐานในการทำในการที่จะต่อยอดในการพัฒนาประเทศได้ เราต้องไปดูว่า แบตเตอรี่ขั้วบวกลบอยู่ไหนนะครับสีแดงนี่ผมเสียบไปที่ขั้วบวกวันนี้ครับสีดำไปขั้วลบก็ต้องเอาไปแตะ ครับนี่คือ พื้นฐานเด็กต้องเรียนนะครับการใช้มัลติมิเตอร์ พอเจอเครื่องไม้เครื่องมือของจริงๆทดลองจริงๆเนี่ยเด็กก็จะมีความตั้งใจครับตื่นเต้นนะ แต่ทดลองจริงทำจริงวัดจริง เห็นภาพจริงๆจากทฤษฎีเคยเรียนมาพอใช้เครื่องมือวัดแล้วมันก็ เป็นตามไปตามทฤษฎีแบบนี้ครับเด็กก็จะมีความมีแรงจูงใจอยากจะทดลองเด็กอยากจะทำ
นักเรียนสายอาชีพอาชีวศึกษา ปวช 1 สถานศึกษาของรัฐและเอกชน ปีการศึกษา 2564 เป็นต้นไป รับค่าเครื่องมือนักเรียนสายอาชีพต่อคนต่อปี ใน 10 ประเภทวิชา อุตสาหกรรม 2,000 บาทต่อคน พาณิชยกรรม 1,000 บาทต่อคน ศิลปกรรม 1,000 บาทต่อคน คหกรรม 1,200 บาทต่อคน เกษตรกรรม 1,600 บาทต่อคน ประมง 1,200 บาทต่อคน อุตสาหกรรมสิ่งทอ 1,200 บาทต่อคน เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 1,800 บาทต่อคน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว 1,200 บาทต่อคน อุตสาหกรรมบันเทิงและดนตรี 1,000 บาทต่อคน
เป็นประโยชน์หมดเลยนะนักเรียนเนี่ย เพิ่มทักษะ ในเรื่องของการเห็นว่าเครื่องมือที่ใช้เครื่องมือพื้นฐานของช่างจริงๆในมาตรฐานของวิชาชีพของตัวเองจริงๆส่วนครู เวลาการครูสอนเนี่ยถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือเด็กพร้อมทุกคนเนี่ยการอธิบายการทำงานของแต่ละ อุปกรณ์มันก็ง่ายขึ้นเพราะมันใช้ของจริงเด็กก็ทดลองจริงๆมีปัญหาก็ยกมือถามจริงๆส่วนผู้ปกครองหนึ่ง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แน่นอน
ค่าเครื่องมือประจำตัวผู้เรียนเฉพาะอาชีพของนักเรียนสายอาชีพอาชีวศึกษาต่อปีตามมติคณะรัฐมนตรีนี้ จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด-19 นักเรียนได้พัฒนาทักษะฝีมือเต็มศักยภาพ สร้างแรงบันดาลใจการเรียนต่อสายอาชีวศึกษาเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญต่อการขับเคลื่อนประเทศอย่างยั่งยืน
นั้นอาชีวะสร้างชาติถ้าใช้เครื่องไม้เครื่องมือไม่เป็น มันก็จะสร้างไม่ได้ นะครับทักษะก็ไม่เกิดความรู้ก็ไม่มีนะครับฉะนั้น มีความสำคัญมากสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือ